ให้ลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าถ้ารายได้ของเราเหมือนกับเป็นโต๊ะขาเดียว ถ้าเกิดขานั้นมันหักไปเนี่ยมันหรือมันชำรุดมันก็จะล้มลงถูกไหมครับ แต่ถ้ารายได้ของเราเป็นโต๊ะสี่ขา เหมือนกับว่ารายได้มีทั้งหมดสี่ทาง มีขาใดขาหนึ่งที่มันหักไปเนี่ยมันก็ยังมีอีกสามขาที่พยุงไว้ หรือหักไปสองขายังเหลืออีกสองขาที่สามารถตั้งได้ มันอาจจะไม่มั่นคงแหละ แต่มันก็ยังพยุงกันอยู่ได้นะครับ วันนี้นะครับลองมาดูนะครับว่าเราสามารถที่จะเพิ่มรายได้ของเราเนี่ยให้เป็นสองทางสามทางหรือแม้ทั้งสี่ทางได้ยังไง ใน อี พี นี้มีคำตอบให้นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็น EP สิบ นะครับ โต๊ะขาเดียว ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ทำอาชีพเดียวเป็นสอนนักเรียน ผมก็รู้สึกว่ารายได้มันไม่มั่นคง หรือไม่เพียงพอที่จะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมก็เลยเพิ่มอีกอาชีพหนึ่งขึ้นมาเป็นประกอบคอมพิวเตอร์ขายเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์เห็นไหมครับ ทักษะในการทำงานหลักของผมเนี่ยก็คือเป็นงานสอนสอนช่างก็เอา skill ตรงนี้ครับเอามาเป็นอาชีพเสริม เราสามารถใช้ความสามารถของเราเนี่ยไปต่อยอดในอาชีพที่สองอาชีพที่สามได้ โดยที่มันไม่ขัดกันกับอาชีพหลัก แต่ไม่ได้หมายความว่าต้องเอาเวลาของอาชีพหลักไปทำอาชีพเสริมนะครับ อาชีพหลักงานหลักเราก็ทำปกติ แต่นอกเวลางานนะครับ หลังห้าโมงเย็นหลังวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ เราก็สามารถทำงานที่สองได้โดยที่ไม่กระทบงานหลักถูกไหมครับทำให้งานหลักเราไม่มีปัญหา มาดูอาชีพที่สามผมทำอะไรครับ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ อาชีพที่สามผมขายของเปิดท้ายขายของนะครับ ในช่วงวันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่เขามีงานเปิดท้ายขายของเนี่ย ผมก็จะซื้อของจากกรุงเทพไปวางขายในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เห็นไหมครับ ไม่กระทบงานหลักที่หนึ่งและงานเสริมที่สองถูกไหมครับ เพราะเรามีช่วงเวลาสล็อตเวลาที่จะทำอาชีพที่สามได้ แล้วอาชีพที่สี่ล่ะครับ ก็อยู่ที่ความสามารถหรือว่าความถนัดของแต่ละคนความชอบของแต่ละคน ทีนี้นะครับจนมาถึงวันหนึ่งผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอาชีพของตัวแทนประกันชีวิต โดยที่หัวหน้าผมเนี่ยเป็นคุณป้านะครับมาชวน เห็นว่าผมมีความขยันที่จะชอบที่จะเรียนรู้ชอบที่จะอบรม ก็ชวนผมมาอบรมเป็นตัวแทนประกันชีวิตทีนี้ครับตอนที่ผมทำอาชีพตัวแทนประกันชีวิตเป็นอาชีพที่สองนะครับผมก็ทำในช่วงของช่วงเย็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็ไม่กระทบงานหลักถูกไหมครับแต่พอทำไปทำไปแล้วทำให้รู้สึกว่ารายได้เสริมเนี่ยมันเยอะกว่ารายได้หลัก และการดูแลลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้เวลาในช่วงพาร์ทไทม์มาดูแลลูกค้าที่กลุ่มใหญ่ขึ้นได้ ผมก็ลาออกจากงานหลักมาดูเกี่ยวกับเรื่องลูกค้าในส่วนของประกันชีวิตจนมาถึงวันนี้ครับแล้วผมก็ใช้โมเดลนั้นนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วจุดหนึ่งนะครับพอมี ลูกค้าในส่วนของประกันชีวิตมากขึ้นนะครับผมก็หาขาตั้งที่สองนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องประกันรถมันก็ไม่ขัดกับงานที่หนึ่งถูกไหมครับเพราะลูกค้าทุกคนใช้รถเพราะลูกค้าทุกคนมีบ้านเขาก็ซื้อประกันบ้านเราสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าหรือว่าเซิร์ฟลูกค้าได้ทุกจุดไม่ได้เฉพาะประกันชีวิตก็ดูแลเรื่องประกันรถดูแลเรื่องประกันบ้านเห็นไหมครับขาที่สองนะครับส่วนขาที่สามนะครับณวันนี้ผมก็เปิดสำนักงานบัญชีที่สามารถดูแลเกี่ยวกับบัญชีบริษัทบัญชีบุคคลให้กับลูกค้าได้นะครับก็คือขาที่สามที่จะพยุงโต๊ะของผมได้ถูกไหมครับและขาที่สี่วันนี้ครับผมมีบ้านเช่านะครับบ้านเช่าโดยโดยที่ผมไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลาที่จะไปดูแลบ้านเช่าอะไรมากถูกไหมครับถ้ามีลูกบ้านเขาบอกว่าปลั๊กไฟชำรุดเสียหายผมก็โทรติดต่อช่างเข้าไปซ่อมสี่ขาที่เป็นพยุงโต๊ะของผมเนี่ยมันสอดคล้องกันและไม่ได้กระทบงานหลักและกระทบงานรองได้เลยผมก็จะแบ่งสล็อตเวลาที่จะดูแลทั้งสี่ขานี้ได้ณวันนี้นะครับถ้าท่านยังไม่มีขาที่สองขาที่สามของโต๊ะของท่านโต๊ะรายได้ของท่านเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับลองมาศึกษาในธุรกิจของประกันชีวิตดูนะครับตัวแทนประกันชีวิตมีข้อดียังไงบ้างตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่งจนถึงณวันนี้ อี พี ที่สิบเนี่ยก็สามารถที่จะปฏิปต่อหรือว่าเป็นจิ๊กซอว์ให้ท่านทราบถึงข้อดีของตัวแทนประกันชีวิตได้แล้วนะครับผมมีความยินดีนะครับที่จะถ่ายทอดความรู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้มา ยี่สิบ ปีนะครับให้กับทุกท่านได้ทราบก็ยินดีถ้าจะเข้ามาร่วมเป็นทีมงานเดียวกันแล้วพบกันครับสวัสดีครับ